อ่า พี่ๆคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้าวมันไก่อ่ะเตรียมข้าวมาไม่พอนะคะ ทีนี้ข้าวตาส้มโอนะคะ แถวนี้มันไม่มีขายนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็เลยใช้ข้าวแบบธรรมดานะคะ ที่แม่ค้าเขาชั่งอ่ากิโลไว้ แต่ว่ามันเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ก็มาดูเลยค่ะเนี่ยนะคะ พอหุงออกมาแล้วนะคะ เม็ดก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่รับกี่กล่องดีคะ
สองกล่องค่ะ
สองกล่องนะคะ
เป็นเงาก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือมันก็สามารถที่จะทำข้าวมันไก่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีทำอ่าใส่น้ำนะคะข้าวมันไก่หน้ามอก็ทดลองใส่เหมือนกับที่ข้าวมันไก่หน้ามอใช้ข้าวตากส้มโอ อ่า หุงนะคะ คืออันนี้มันเป็นข้าวยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ คือเขาใส่ถุง อ่า ชั่งกิโลไว้นะคะ ก็คือกิโลละสามสิบแปดบาทใช่ไหมคะที่เราซื้อมานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นข้าวยี่ห้ออะไรนะคะ ก็หุงออกมาแล้วมันก็เม็ดสวยอยู่นะคะนะคะ บางคนบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการซื้อข้าวนะคะ ข้าวตาส้มโอมันหาซื้อยากเนาะจะใช้ข้าวยี่ห้ออะไรดีนะคะ อย่างเช่นข้าวมันไก่หน้ามอวันนี้นะคะ ก็คือเอาข้าวมาไม่พอขายนะคะ คือเตรียมมาก็คิดว่าเตรียมมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังไม่พอนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็เลยต้องไปซื้อข้าวแบบชั่งกิโลมา เอามาลองหุงนะคะ สรุปว่าหุงหุงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เม็ดสวยด้วยนะคะ แต่ว่าให้เป็นข้าวอ่าหอมมะลิเก่านะคะเพื่อนๆนะมันจะมันจะได้หุงได้ไม่ยากนะคะ แล้วเนี่ยพอหุงออกมาแล้ว หน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปอ่า ไปปรับใช้ดูนะสำหรับคนที่บอกว่าหาข้าวตาส้มโอไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ใช้ข้าวแบบหอมทั่วๆไปนะคะ หุงก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ